วัดีทุกคนตอนนี้เขากะกําลังจิเขาที่บูนพี่น้องสิไปซักผ้าเพราะว่ายูร้านมั่นหนาโบมาซักผ้าบ่ได้มีหน้ามือนั้นเสื้อท้าหันสะดวกซักบนนี่แบบถือใจดีนะซักหาอันเครื่องสมุงมาเอาเครื่องอสะดวกสบายสื่อแฟบสื่อยังกับบไดเวณนั้นสุดเค้าเวิดหกสิบบาทพี่น้องเลยโอ้ความถือ สะดวกมากยา้อนสักขาป้าไหวน้องอคอฟอ้ยลูกอังลังเนี่ยมาจากลันลังย้อนสักขาป้าไหวนะคะประมาณสักโมงกว่าจังมาเอาเขาลาเจ้าของสิเป๊เป็นต,ตลาดท่าตลาดพี่บูนพี่ดอกตลาดเก่าตลาดเดิม อันนี้มมีเมโนูว่าสิก่อยไก่นะฮะสืพักไปแล้วเี๋เนาะตอนนี้ประมาณลายโซห่ห่งน่งยองสิบห้าสืบพักกน้นแต่ก,โก็อกโอมล่าง ตลาดที่ดิน้างสาหารมีย่งรงดเดดให้กินอยากดูั้งการที่เขาวัวกิน ไม่ซื้เดี๋ยวกลับไปหางก่อนนะถ้าถ่าสีหกอยไกล าหาหัวคอมหักยังนะเหรอก็แต <Elena> ่พ<ะ>ักอันนี้อีกเด้หน่พักสี่งที่สนใจกันมาแล้วสิบเจ็่นอมจิตบา อ๋อจเอาอันน well, uh. ี้ซอยเด้อั้ยพ้งจักบาทจ้ะพ <ah> ้งะาาดึงอาบาทอันเดียวเนี <S <s ่ยนะจ้ะซื้อซอยใหญ่จ้ะน้อตวยก็ม่นะวดนั้นนนกันเลยเีกเ้วนามาซอยเด้จ้าจ้จ้ เออเนาะอันตาอันเนี่ย เอาเคงแล้วค่ะจุดไมขาหน่อยบายใส่ทุงหายเรียบร้อดพี่น้องโอ้สบายเรียบบริสักบริบริใส่เองบริย่งเองเลยพี่น้องเลยคาบเสร็จคาับรันยาพนุได้หันเลยไง มาถึงลานแล้วออกทางนั้นแต่หมูเดงหมูดดงหมูดดงหมูแดงออกมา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  แมมเขากนเขาก้น่เน่เน่นอนอยู่นี่สบายใจชุ่มไปเบิ่งเมนูอาหารแรงเฮาวันนี้มีอะไรกินวันนี้ต้มไก่แล้วพี่น้อมาเสียดลาบไก่แต่ตอนนี้ต้มไก่ต้มไก่เฮา Phá mỏ. ui cây biai nhói. tùng chị tói nặng nằm đây này Thì nặng nó. Thì nặng nặng ăn à đen. là nề Thì nặng Thằng này. nề nặng cõi cây. nặng nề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  nặng ไปแปะมาจะวบงโอ้เลว่าภาษาอีกวดมาใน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 นนรือน eh, ี่เออคือกันฮ่าเสียแก้วมะขิกอันนั้นพี่น้องแก้วมะคิกดิบเนาะเอาไปกลัวกลัวแบบอะนนี้นี่มักเขือโปะน้ำน้ำีศซาบานซี้าบาท อันนี้แม่เพราะว่าเศษก๋วยไก่กะม้มแดงโอเคจ้ะเดี๋ยวเ้างสิไปเปอันนั้นไปขวามีกิ๊กมีโกนแล้วก็จะเสียเอามาตำมาสี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเขือก็พกถิ่เขาจะไป็นลากอาหารแดงพี่น้องเสาะงานกินกินกินจริงเสียหู้กับข้าวเหนียว เมื <t Beautiful> <LE> ่อเา้นี้กินสิงสีมูกับข้าเนียวตอนแรกเขากินขาเดียวลึกับตะเวนตกดินเลยว่าอย่างยถทายคีวางหญ่ยังบ้าแดะนะกบัวคีบอีกวันนี้ตะเวนตกดินเลย S <S <S ไก่สูกแล้วมาซอยไก่ดีในแต่บ้านมันลมเป็นได้เหมือนกพี่น้องเพราะว่าอากาศก็บนหนาวลมกับโเป็นไง ซอยไกลล่หลับพี่น้องอาแรงเฮาอหาดีได้เหมือนกันพี่น้องจัหนอยอันนั้นไก่มันมนา,นานเสนดเปรยเป็นไรจะนอนไปก,ก,ไกลัวมันผิดตัดไก่เปอยแล้ว ว่าวนาวล่มเหลือมใหม่เหรอมีซักถามอ่ะตาขวาวพีุ่ณมั่นกลุ่มขาววัดกำมือักไก่เป็นไกนะ่ตีโพส่าเลพี่น้องตัวไหนตัวไหน ตัวได้แผลเขาามอตัวได้แผลเขาามอสีมัน,บน,นแบบหน่งขนาดก่อยยิ้มแซ่บคันขันไกลแบบนี้ฮค้ะสี้ี แซ่บพี่น้องไปไปเบิ่งหมอไปเบิ่งหมออาตอนนี้เดี๋ยวมาซิมพี่น้องคือสิว่าท่านเพื่อยคักของพี่น้องไกลไกลไงอืม เริ่มทำการแสดงนะครับเฮมใส่อมแบบ้ห,หอมหอมเหมือนเงาวนี่ผักแกมมมกเกือเราะเย็นเนี่ยเปาะเกาะลูกหนองไปร่างพูน,น,น ขับขี่กันมากเจลยวาะกแล้วลาบไก่้าเลยอะไพี่น้อง mười lăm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  mười cái